สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันคลิปนี้มาดูน้องแมวกินหญ้าค่ะ เป็นไงลูก หืม ได้กินหรือยังหญ้า ได้กินหรือยังครับ อย่าเข้าไปเหยียบสิลูก คมพันไปหาเล็มหญ้ามาให้น้องกิน หายากยากพี่น้องหญ้ายามนี้ก็ได้แห้งตายหมดแล้ว ไม่เหมือนอยู่ที่โรงเรียนนะลูกเนาะ อยู่โรงเรียนนี่หญ้าเยอะจังเลย อยู่ที่ชัยภูมิไม่มีหญ้าเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ ย่าอร่อยไหมคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ